สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Asian Youth Games ระหว่างไทยกับจีนนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้จัดชุดที่มาเป็นรุ่นอายุตามที่สามารถจะจัดได้เต็มที่เขาเอารุ่นแบบรุ่นเด็กมาเลยประมาณสัก สิบห้า ประมาณนี้นะครับขณะที่ของเราเนี่ยก็เป็น ยู สิบเก้า ก็คืออายุประมาณ สิบแปด ก็การแข่งขันเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นครับวอลเลย์บอลสาวไทยสามารถเอาชนะจีนได้ สาม เซตรวด คือก็มีคนพูดว่าโอ้ยไทยเนี่ยรังแกเด็ก <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วก็อ่าก็มีการก็คือมีการพูดว่ามันมันก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราชนะจีนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่แล้วแต่เรื่องเรื่องของเขาเลยก็คือเป็นเรื่องของจีนที่เขาจัดชุดอย่างนี้มา หลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจีนเนี่ยมักจะเอาผู้เล่นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าในชุดใหญ่เนี่ยก็คือแบกอายุ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแนวทางของเขาที่จะใช้ในการที่จะให้นักกีฬาของตัวเองเนี่ยเพิ่มประสบการณ์ให้เร็วที่สุด ซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เราตัวเลือกไม่ไม่สามารถทำได้เยอะขนาดนั้น การที่เขาเอารุ่นเล็กมาเขาก็อยากจะให้เก็บประสบการณ์แหละ ซึ่งเชื่อว่ารุ่นเล็กของเขาเนี่ยรุ่นอายุ สิบห้า สิบหก เนี่ยน่าจะเก่งแล้วก็น่ากลัวขึ้นแน่ๆภายใน สองถึงสาม ปี เพราะว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ไทยก็ดูดีมีทรงขณะที่ของไทยเนี่ยเราก็มาตามอายุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลายๆทีม หลายๆทีมยกเว้นเกาหลีใต้กับจีนส่วนทีมอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ว่าทีมระดับที่เป็นทีม ทีมหัวหัวของเอเชียเนี่ย ชัดเจนว่าจีนเกาหลีใต้เนี่ยเอาเด็กมาก็อาจจะอยากจะให้มาเก็บประสบการณ์เกาหลีใต้อาจจะแบบเล่นให้จบจบทัวร์นาเมนต์ในขณะที่จีนเนี่ยก็คือเอามาปั้นแล้วก็มาหาประสบการณ์ให้เก่งได้ไวขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับไม่ไม่ได้หวังแชมป์ขณะที่ของเราเนี่ยก็คือถ้ามาตามนี้ก็ถือว่ามีโอกาสคว้าเหรียญเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอัดฉีดแน่นอน เรื่องของเรื่องคือเรื่องอัดฉีดก็ถือว่าสำคัญนะครับแล้วเราก็ทำได้ตามเป้า ซึ่งการแข่งขันเนี่ยคือเราตบจีนได้ค่อนข้างขาดเซตแรกเนี่ยอาจจะดูสูสีกันนิดนึง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับ กองเชียร์ก็มากันเนืองแน่นเลยทีเดียวก็น่าจะมีหลายคนที่ปักหลักอยู่ที่นี่อาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปแต่งงานมีครอบครัวที่ที่บาห์เรนอะไรประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าคือบาห์เรนก็เป็นประเทศที่มีชาวต่างชาติเยอะแหละ มาทำงานเลยอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหมาแบบโอ้โหเป็นครอบครัวเลยทีเดียว คือแน่นอนนะครับว่าคนไทยเนี่ยอยู่ไหนคึกคืนแน่นอนแล้วก็ในสนาม <laughs> เป็นกองเชียร์ไทยโดยส่วนใหญ่เหมือนเล่นในบ้านว่างั้นนะครับ จีนก็สู้ไทยได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแบกอายุมาเลยห่างกันเนี่ยถ้าดูตามเนี้ยประมาณ สาม ปี คล้ายๆเกาหลีใต้นะครับ สาม ปีหรือประมาณ สอง ปีกว่าๆหรือ สามสี่ ปี ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีลูกที่เป็นลูกพื้นฐานที่เขาก็ทำได้แต่อาจจะยังไม่เสถียรแล้วก็ลูกที่เป็นลูกพลิกแพลงเนี่ยยังถือว่าทำได้ยากผมเห็นจังหวะพวกไหลหลังสั้นหน้าหรืออะไรเนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็คงได้แต่โครงสร้างแล้วก็เป็นโครงสร้างที่เราเดาทางได้ขณะที่เกมรุกของทางฝั่งไทยเนี่ยค่อนข้างหลากหลายกว่า หลังจากเซตแรกชนะไปอาจจะดูเหมือนไม่ขาดมาก ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับ แต่ว่าเซตสองนี่โอ้โหตบกันขาดกระเจิงเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่านั่นแหละมันมันต่างกันเกินไปนิดนึงแต่ก็แล้วแต่มุมมองของทางทางแฟนวอลเลย์บอลเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลก็มองว่าโอ้ยเราเนี่ยไปชนะเด็กไม่ภูมิใจ แต่ว่าเราก็ทำตามหน้าที่นะครับลงไปสนามก็ต้องเล่นเต็มที่อยู่แล้วส่วนทางจีนเนี่ยเขาต้องการให้นักกีฬาของเขาเก็บประสบการณ์มันก็เป็นส่วนของเขาเซตสองเนี่ยเราก็กระหน่ำเลยนะครับโอ้โหจีนนี่บุกใส่เราไม่ได้เลยจนกระทั่งขาดแล้วก็สรุตยาเออะน้องเฟิร์นชื่อเฟิร์นเหมือนกันนะครับมาเสิร์ฟรัวๆในช่วงท้ายได้เอสด้วยแล้วก็จีนรับไม่ดีบ้างชนะไปในเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เซตสามไทยก็เล่นสบายๆอาจจะไม่ได้ถึงขาดมากเหมือนเซตสองนะครับก็จะคล้ายๆเซตแรกแต้มก็จะเป็นทางฝั่งเราที่ทำได้ต่อเนื่องขณะที่จีนเนี่ยก็ติดๆขัดๆนะครับด้วยประสบการณ์แล้วก็อายุทักษะหรืออะไรยังน้อยกว่าความสูงเขาถือว่าดีนะครับตบติดบล็อกบ้างตบไม่ผ่านบ้างหรือตบออกเองบ้างการรับเสิร์ฟก็ยังดูแกว่งๆอยู่เราสามารถกดดันได้ดังนั้นพอพอกดดันปุ๊บเขาก็เล่นบอลบอลบุกของของทางฝั่งเขาเองเนี่ยได้ไม่ถนัดนะครับเราก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆช่วงท้ายๆไทยก็นำแต่อาจจะไม่เยอะนะครับสิบแปดต่อสิบสาม ห้าแต้มแต่ว่าก็ไม่มีความกดดันหรือว่าอะไรทั้งนั้น ก็สบายๆจีนเหมือนจะฮึดได้มานิดนึงเหมือนกันครับจากสิบสามต่อสิบแปดเนี่ยไล่มาเหลือสิบหกต่อสิบแปดแล้วก็ไทยต้องขอเวลานอกทีเดียวจากนั้นไทยก็เริ่มกลับมาสู่เกมต่อสู่เกมของตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มทิ้งทิ้งแต้มไปได้เหมือนเดิมห้าแต้มครับยี่สิบสามต่อสิบแปดเรียกว่าหายใจหายคอคล่องขึ้น สุดท้ายก็เอาชนะไปได้ในเซตนี้ครับยี่สิบห้าต่อสิบแปดรวมก็สามเซตรวดยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสองและยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับผมก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งในสายตอนแรกผมคิดว่าพอไขว้สายกันแล้วนะครับก็คือเอาอันดับหนึ่งอันดับสองมาไขว้กันหรืออะไรประมาณนี้ก็จะเข้ารอบรองเลยก็คือเอาที่หนึ่งที่สองของแต่ละกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหม่ปรากฏว่าเขาเอาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับอันดับสามอันดับสี่ของแต่ละกลุ่มมาเรียงกันนะครับแล้วก็เป็นรอบแปดทีมในรอบต่อไปไทยเนี่ยก็คือชนะรวดมีสถิติชนะสามนัดนะครับก็จะเป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ฟิลิปปินส์จะเป็นอันดับสองก็คือชนะสองแพ้หนึ่งจีนจะเป็นอันดับสามครับชนะหนึ่งแพ้สองแล้วก็ทางของฮ่องกงเป็นอันดับสี่ครับแพ้สามนัดรวดไทยก็จะไปเจออันดับสี่ของอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไขว้กันมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ